สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่รับชมแล้วก็รับฟัง ช่องหวยเด็ดไร้สาระนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ปังก็มี ฝันมาเล่าให้ฟัง ก็งวดที่แล้ว อ่วมกันเลย ออกได้ยังไง สี่สองสอง ไม่มีคนฝันเลยนะ สี่สองสอง แทบไม่มีเลย น้องชายออกรถมาใหม่ ป้ายแดง สองสองสี่สอง โอ้ยเขาถูกตัวตรง สองร้อย แบบ ดีใจอะเขาด้วยเราไม่มีดวงเนาะ เขาออกรถป้ายแดงกี่คันก็ออกทุกคันเลย แปลก <laughs> ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แล้วปังก็ไม่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ เพราะว่า ปังทำงาน เอ่อ บางคนอาจจะคิดว่าอะไรไม่มีเวลาสละเวลาแบบ มา มาเล่าคลิป YouTube เลยเหรอ อะไรขนาดนั้น คือมันก็ คือตื่นมาปุ๊บก็ทำงานเลย ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินอะไร ทำงานทำงานจนเย็นก็จะไปหาอะไร มาทำกับข้าวกินซื้ออะไรกินนิดหน่อยเงี้ย แล้วก็ทำงานต่อ บางทำจนตีสี่ตีห้าทุกวัน บางวันเนี่ยเจ็ดโมงแปดโมงเช้าเลย แล้วบางก็นอนก็จะตื่นอีกทีก็คือบ่ายโมง ก็จะเป็นแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน ถามว่าทำไมต้อง ทำมากขนาดนี้ คือ อะไรที่คว้าได้ก็ต้องรีบคว้า ก็หวังว่าทุกคนยังเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ยังไม่เบื่อกันนะคะ แล้วก็วันนี้จะบอกว่า เขียนเขียนอยู่แล้วปากกาหมดพอดีเลย แล้วตอนนี้มันเป็นเวลาตีสองกว่าแล้ว จะไปหาปากกาที่ไหน มันก็เลยใช้ปากกาธรรมดาเขียน ทีนี้มันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าปังไม่ลืมมันจะไปซื้อปากกามาใหม่เนาะ ปังซื้อมาแล้วละสองด้าม แต่ว่าอันเนี้ยมัน มันหมดไว เดี๋ยวรอบหน้าซื้อมาห้าด้ามเลย <laughs> ถ้าไม่ลืมนะคะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ อ่า เริ่ม แล้วก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันนะคะ ก็ปังเล่าเป็นเพียงแนวทางเนาะ งวดที่แล้วปังบอกเลขไปไม่ถูกเลย บางทีก็ ก็ไม่อยากบอกว่าตัวเองชอบเลขอะไร แค่บอกว่าชอบ งวดที่แล้วคนฝันดีเยอะมาก แล้วก็เยอะจริงๆ แต่แปลกไม่ออกสักฝันเลย ก็งวดนี้ไม่รู้จะเล่น ไม่รู้จะเล่นเลขอะไรเหมือนกันนะคะ ก็กะจะเล่น เลขลุงตู่ อายุลุงตู่นะคะ ก็เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบ เขาบอกว่า ฝันเห็นกุมารีมากระซิบข้างหู แปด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  ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสอง เขาฝันว่าผู้ชายเขียนเลขใส่กระดาษให้ หนึ่งแปดหก แล้วก็เก้าห้า ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสอง ฝันว่านักเรียนเนี่ยขี่รถมาชนรถใหญ่ เขาเห็นทะเบียนรถใหญ่นะคะ แปดสามเก้าสี่ แล้วมองไปที่รถนักเรียนทะเบียน หนึ่งสี่เก้า ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเอ็ด ฝันว่า กำลังหลับแล้วน้าแฟนเนี่ยมาทวงค่าหวย หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วบอกค่อยเอาวันที่ยี่สิบเอ็ดเงินออก สักพักพ่อมาบอกว่า ให้เราไปที่โรงพักเอารถเครื่องออก เพราะว่าลุงเนี่ยเอาไปโดนจับ ทะเบียนรถ เจ็ดสองศูนย์สอง ฝันต่อมาผู้ชายฝันวันที่ยี่สิบ ฝันว่า ฝนตก น้ำทรายไหลเข้ารถเต็มไปหมดเลย ทั้งเศษขยะดินทราย เต็มในตัวรถจนพัง ทะเบียนรถ แปดหนึ่งเจ็ดหก ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสอง เขาบอกว่าแม่ฝันว่าผู้หญิงแก่ใส่ชุดไทยบอกหวยเลขแปด และบอกว่า ถ้าอยากได้อีกตัวให้ลูกสาวไปเอาแป้งทา อยู่โพนตรงนี้นะ ปังก็ไม่รู้คำว่าโพนคืออะไรนะ ปังไม่เข้าใจ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเอ็ด เอ่อ เขาเล่าวันที่ยี่สิบเอ็ด แต่เขาบอกว่าเขาฝันเช้าวันเสาร์ ฝันว่าโรยเถ้ากระดูก คนสร้างวัด สามสิบเจ็ด ล้าน เหลือบไปเห็นพระนอนอยู่ มีคนเอาเท้าเนี่ย ไปเหยียบบนตัวพระหนึ่งข้าง มันมองไม่ค่อยชัดเนี่ย บำรุใช้ทุกคนแคปยังไงอะ มันเลือนลางมากเลย เขียนเขียนอยู่แล้วมันหมดพอดี ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ก็แคปแบบเลือนลางเลือนลาง เอ้ย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเอ็ด ฝันว่า ขับรถไปขูดข้างทางเป็นรอยขูดทะเบียน สามสามสี่ห้า ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเอ็ด ฝันว่า ออกรถกระบะป้ายแดงเห็นเลขรถ สามเก้าแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเอ็ด ฝันว่านั่งดูทีวีรถแหกโค้งตาย ป้ายทะเบียน หนึ่งหก ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ยี่สิบฝันว่ามีคนเขียนเลขใส่กระดาษสีแดง เลขหนึ่งแปด เขาเขียนมาอย่างเงี้ยปังก็งงว่ากระดาษสีแดง เออตัวเลขสีแดงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบฝันว่าเล่นลูกประทัดระเบิดปั้ง เห็นเลขหางประทัดเขาบอกว่าเลขไม่ค่อยชัด ไม่แน่ใจว่าเจ็ดเก้าหรือว่าเจ็ดสอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสองฝันเห็นป้ายทะเบียนรถโดนชนจนยุบเขาบอกรถเขานะทะเบียนเจ็ดสี่สามเก้า ฝันต่อมา ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสองฝันว่าไปรับเสด็จราชินีรัชกาลที่เก้าแล้วพาท่านเนี่ยขึ้นรถมาส่งที่วังทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งหกสี่อันนี้ฝันดี งวดที่แล้ว เอ่อ ทุกงวดที่มีคนฝันว่า เกี่ยวกับในหลวงหรือว่าในเชื้อราชวงศ์เสด็จไปที่บ้านอะไรเงี้ยจะออกเลขที่บ้านตลอด อันนี้ก็ฝันว่าพาขึ้นรถนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสองฝันว่าน้องสาวเอารถป้ายแดงมาให้แม่มาให้แม่ทะเบียนรถแปดหนึ่งเก้าห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสองฝันว่ารถตกน้ำทะเบียน สองแปดห้าเจ็ด แล้วก็ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสองฝันว่า ถือป้ายเลขที่บ้านไปรับเงินจากผู้สมัครสอทอบ้านเลขที่บ้านนะหนึ่งสี่ศูนย์ แผ่นนี้พอมองเห็นมั่งเพราะ ว่าเป็นแผ่นแรกที่เขียนแล้วก็ตอนนั้นปากกายังไม่หมด มันมาหมดแผ่นท้ายๆแคปแล้วนะคะ เออเออวันก่อนมาเห็นมีคนคอมเมนต์ปังไม่ได้ตอบ ที่บอกว่าปังอ่ะเลือกเลขแต่ที่ชอบมาเล่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันจะบอกว่า ปาไม่ได้เลือกเลขแต่ว่า ปาจะเอาฝันที่ตัวเลขเหมือนเหมือนกันอะมาเขียนในกระดาษแผ่นเดียวกันแต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้ว่า เลือกฝันมาเล่าไอ้เลือกก็คือปาจะเลือกฝันที่ว่า เด่นเด่น เด่นเด่นหน่อยแบบว่าที่มันไม่ได้ออกรายวันหรือคนเล่นรายวันมากเท่าไหร่เอามาเล่าอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนมากจะไปหวยรายวันซะมากกว่านะคะ อ่า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสอง ฝันว่าในหลวงรัชกาลที่สิบ เสด็จมาที่บ้าน บ้านเลขที่หนึ่งหกแปด อันนี้ก็ฝันดี ในหลวงเสด็จมาบ้าน ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ยี่สิบสอง ฝันเห็นเจ้านายขับรถไปเซเว่นกับลูกชายสองคน เห็นป้ายทะเบียนห้าหนึ่ง เขาบอกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยทะเบียนรถเจ้านายเนี่ยแปดเก้าห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบ ฝันว่าไปซื้อหวยเก้าเก้าศูนย์กับเก้าเก้าแปด แล้วมีผู้หญิงบอกว่าเขาซื้อเก้าห้าสอง แล้วเขาก็โชว์บิลให้ดูเป็นเลขเก้าห้าสอง เออ เขาบอกว่าเขาฝันแบบเนี้ยมาสามงวดแล้ว ไม่เห็นออกสักงวดเดียว เขาบอกว่าทำไมถึงไม่ให้ตรงๆให้สามตัวเงี้ย เขาบอกเขาแอบน้อยใจเหมือนกัน ทำไมต้องมาหลอกกันด้วย <laughs> ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสอง ฝันว่ารถหาย แล้วแม่ที่เสียเนี่ยช่วยตามหา ทะเบียนรถห้าสามเก้าสี่ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ยี่สิบสอง ฝันว่าเลียหอยให้ผู้หญิง ที่หอยมีเลขห้าเจ็ด <laughs> โอ้ย ที่จิมมี่มีเลขห้าเจ็ด <laughs> ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบ ฝันว่าหวยออกสองสี่ศูนย์ แล้วตรวจดูในเว็บก็ถูกสองตัวสี่ศูนย์ คนนี้เขาเล่นหวย หวยลาว ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบ ฝันว่าขึ้นไปบนยอดต้นไม้ แล้วเอามือเนี่ยลงมาที่หนองน้ำ ปลาช่อนกัดที่นิ้วชี้หนึ่งตัว ต่อมาเนี่ยมาอุ้มเด็กชายเด็กกระซิบบอก หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งแปด ฝันต่อมาอันนี้ผู้ชายฝัน เขาฝัน เอ่อ เช้าวันเกิดของเขานะ ฝันวัน วัน เอ่อ วันที่เขาเกิด ตรงกับวันเกิด ฝันว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทย รูปร่างหน้าตาสวย มอบไข่มุกสีขาวเม็ดใหญ่มาให้หนึ่งเม็ด แล้วก็บอกเลขหนึ่งสี่เก้า แล้วบอกว่าไปซื้อซะนะ ผู้หญิงชุดไทยบอกนะคะ หนึ่งสี่เก้า จะออกเหรอ สี่เก้าเก้าสี่ เดี๋ยวเหลืออีกใบหนึ่งนะคะ แคปเจอร์ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ไปซื้อใหม่ ตัดสินใจไม่ถูก มันหลายราคาแล้วก็พอเข้าไปอ่านคอมเมนต์ทำ ทำเขวมากเลย คือบางคนบอกมันไม่เข้ากับโทรศัพท์บาง แล้วก็มันมีคือของแท้กับของปลอม ซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่าเขาบอกว่าแท้แท้ ราคาเนี่ยมันเท่ากันหมดแหละ ห่างกันไม่กี่บาท ปังก็ลังเล แต่ว่าที่ปังชอบปังชอบ ไอตัว เจ็ดพัน กว่า อันนั้นน่ะน่าจะดีแต่ว่านั่นแหละราคามันสูงไป แต่ว่าคือการทำคลิปอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำแบบว่าเยอะมากจริงเราซื้อถูกๆก็พอ แต่ว่าปังไปดูคอมเมนต์แต่ละ คลิปที่ว่าเขามาเหมือนโปรโมทอย่างเงี้ย มันมีข้อดีข้อเสียแทบทุกคนอะ เสียงแตกมั่งไม่ชัดมั่งไม่มีเสียงมั่ง อืม ปังก็เลยว่านานๆปังเล่าก็ แหกเสียงเอาแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ก็คือมาเล่าในห้อง ห้องเก็บของ นี่แผ่นหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบฝันว่าล้างบ้านที่สกปรกจนสะอาดทั้งหลัง บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สามทับสองสามสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสอง ฝันว่าผู้หญิงเอาแบงค์สิบมาให้สามใบ ก็คือสามสิบบาทนะเอาเงินมาให้สามสิบบาทแต่ว่าเป็นแบงค์สิบ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเอ็ด ฝันว่าคลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้ชายแต่มือข้างหนึ่งของลูกเนี่ยมีสามนิ้ว ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบฝันว่าเราเนี่ยต่อเติมบ้าน แบ่งแบ่งเป็นห้องห้องทำเป็นห้องไว้ให้เช่าบ้านเลขที่ สามสิบทับสอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบฝันว่า น้องสามีให้เงินเราสามร้อย ปังชอบฝันนี้เนี่ยฝันอันเนี้ย ผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสามแต่ว่าเขาเล่นหวยรายวันนะ ฝันว่าพูดคุยกับเจ้าที่ เจ้าที่ถามว่าวันนี้วันอะไรหนู ก็เลยบอกเจ้าที่ไปว่ายี่สิบสามแล้ว สักพักได้ยินเสียงวิทยุ ก็เลยเดินตามเสียงไปไปหยุดตรงห้องโถง เห็นเจ้าที่นั่งฟังวิทยุ แล้วก็นั่งเขียนอะไรไม่รู้ ท่านพูดว่า หมึกนี้สวยดีนะ แต่จับไม่ถนัด แล้วท่านก็ส่งให้ เออ ปังเข้าใจว่าที่เจ้าที่พูดเหมือนว่า ท่านน่ะไม่เคยใช้ปากกาเขียนเลข ท่านก็เลยพูดว่าหมึกเนี้ยสวยดีนะ แต่จับไม่ถนัด เอ่อ ตัวเลขที่ท่านเขียน เขาบอกว่าเป็นตัวเลขสีแดงนะ คนนี้ฝันจำเก่งมากเลย ฝันแทบทุกวันเลย เลขสองสี่ สามศูนย์ หนึ่งเก้า ห้าสี่ห้า เจ็ดสามศูนย์ แล้วก็สองสามศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสาม ฝันเห็นผู้หญิงสวยมากมาขอกินข้าวที่บ้าน กินไปร้องไห้ไป ถามว่าอายุเท่าไหร่เขาบอกว่าสามสิบ สักพักเขาชวนกินเนื้อดิบเราก็กิน อันนี้แม่เขาฝันนะ ต่อมาผู้ชายฝัน ปังงงว่าฝันเนี้ยกับฝันของผู้หญิงเมื่อวันที่ยี่สิบสองทำไมมันชนกัน แต่ปังดูแล้ว คือคนละคน เมื่อวันที่ยี่สิบสองเนี่ย ผู้หญิงไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า แต่วันเนี้ยวันที่ยี่สิบสามผู้ชายเขาฝันว่ามีคนเอาแบงค์สิบมาให้สามใบ อืม ก็งงว่าทำไมฝันเหมือนกันเลย ตัวหนังสืออ่านไม่ค่อยออกเลือนลางนะคะ เพราะว่าบางใช้ปากกาธรรมดาเขียน หมึกมันหมด แคปเจอร์จ้า จริงๆอ่ะเราไม่ต้องเล่าฝันเยอะหรอก เล่าเยอะตัวเลขมันก็ไม่ได้ออกเหมือนงวดที่แล้วอ่ะ คนก็บ่นว่าทำไมเงียบทำไมไม่เล่าฝัน เล่นหวยรายวันมั่งอะไรมั่ง ปังไม่มีเวลาแล้วก็ เห็นงวดที่ว่าสามเก้าไหม งวดนั้นปังแทบไม่ได้ลง ไม่ได้ลงฝันเลย ปังลงวันที่สิบห้า วันนั้นคือปังลงแบบว่าโค้งสุดท้าย คือปังไม่มีเวลาแล้ววันนั้นอ่ะ คือปังเห็นตัวเลขสามเก้าเยอะ ปังก็เลยเอามารวมๆๆกันเงี้ย มันก็ออก ทีนี้ถ้าเราเล่าเยอะอย่างเงี้ย ตัวเลขมันเยอะเราก็จะเขวว่า เฮ้ยฝันนั้นก็ดีฝันนี้ก็ดีอะ เราก็ซื้อไม่ถูกว่าจะซื้อเลขอะไร วันนี้ปังก็ยังไม่มีเลข ปังก็ซื้อแค่อายุนายก ไปหาลอตเตอรี่ไม่มีเลยทั้งสองหนึ่งทั้งหกเจ็ด แต่ว่ามีเจ็ดหก แล้วก็มีหนึ่งสอง ปังก็ได้เจ็ดหกมาแทนลอตเตอรี่นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจัดใต้ดินกัน กะว่าน่าจะปิดตัวเลขนี้นะคะ น่าจะปิด ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเดี๋ยวปังมีเวลาปังจะไปอ่านคอมเมนต์ แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ปังก็จะพยายามหาเวลามาลงบ้างนะคะ เพราะว่างานมันก็สำคัญทั้งสองอย่างอะแต่ว่างานตรงนู้นอะปังมีลูกค้าแล้วไงเฟซเงี้ย คือเหมือนกับว่าปังต้องส่งเฟซ ปังคือต้องรีบทำ ต้องรีบทำ แล้วก็เพื่อที่ว่าวันรุ่งขึ้นมันจะได้มีเฟซส่งลูกค้านะคะ ขอให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วย เพราะว่าอะไรที่มันทำเงินได้เราก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ เพราะว่าปังทำคลิป YouTube เนี่ย อันนี้ปังพูดตรงๆนะ ปังขายเฟซวันเดียวเนี่ย มากกว่ารายได้การทำช่อง YouTube หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนรายได้ปังแบบ คือทำเฟซได้มากกว่าหลายเท่าอ่ะ เพราะตอนเนี้ย เดือนนี้ปังเพิ่งได้ประมาณ ห้าสิบดอลลาร์ เดือนนี้นะ ห้าสิบดอลลาร์เอง ห้าสิบดอลลาร์เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ ประมาณพันห้า หลังๆปังลงคลิปน้อยแต่ว่ามันเป็นคลิปยาวๆ แล้วก็โฆษณาเข้าเยอะ ก็จะมีคนบ่นว่าทำไมโฆษณาเข้าเยอะจัง เพราะว่าปังไม่ได้เล่าเหมือนเมื่อก่อนนะ เล่าแบบแผ่นเดียวแผ่นเดียวอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ปังเล่าทีสี่ห้าแผ่นบางทีแปดแผ่น ทีนี้มันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ